มหาบุรุษ เห็นไหมล่ะโยมเขาตั้งชื่อให้นะ อาจารย์เบียร์คือมหาบุรุษ แต่พระเราล่ะเป็นยังไงล่ะ ไหนล่ะมหาบุรุษเอก ที่เป็นลูกเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ทำไมจึงไม่ทำตัวอย่างให้อุบาสกอุบาสิกาเขาได้เห็นด้วย ว่าเป็นพระเป็นสมณะแท้เนี่ย มีแต่อัปปีทั้งนั้นเลยเต็มโลกเต็มสงสาร เราจะไม่รวมตัวกันเหรือพระดีรวมตัวกันที่ที่พระวินัยอุบาสกอุบาสิกาก็รวมตัวกันที่ที่ทำที่วินัยรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาที่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อสถาบันที่ นั่นเรื่องของเรื่องมันเราไม่อยากพูดนะอย่างนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เบียร์โทรมา อยากจะคุยกับหลวงปู่หลวงปู่เห็นว่ามันไม่สมควรลูกหลาน เพราะหลวงปู่ไม่ชอบที่จะใช้โทรศัพท์หลวงปู่ไม่เคยใช้โทรศัพท์เลยนะ ไม่เตะไม่ต้องเลย จำเป็นจริงๆนี่ทางด้าน อะไรเมืองนอกเขาโทรมาก็บางนั่นลูกมีอะไรล่ะพอนั่งอยู่นี่นะเปิดเสียงมาหน่อยเนี่ยมีอะไรที่จะให้พูดพูดไม่พูดได้มากนะพ่อไม่ไม่ชอบอย่างนี้นะก็พูดก็ปุ๊บปั๊บนั่นก็แล้วไป พอแล้วลูก เอออยู่ไกลนี่พ่อก็ความเมตตาพ่อก็ให้โอกาสลูกนั่นแล้วนะคิดถึงพ่อมากก็ดูนั่นนะดูในไลฟ์สดนั่นลูกนะเขาคิดถึงที่เพราะเขาไม่เคยเจอครูเจอบา พอมาถึงก็อบอุ่นที่ นั่นแหละเพราะเราไม่เอาอะไรกับลูกนี่ เรามีแต่ให้ ให้ความเมตตา ให้ความเอ็นดูลูก ให้ ลูกปรับจิตปรับใจเข้าสู่คุณงามความดี สาธุกับลูกอยากให้ลูกสว่างไสวเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเราให้แบบนี้ เราไม่เคยขอใคร พูดให้ลูกฟังตรงๆนะตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วหลวงปู่ไม่เคยยืมเงินใครแม้แต่สตังค์แดงเดียว บวชมาไม่ต้องพูดถึงหรอกลูกนะ ไปยืมเงินทำไม วิสัยของพระเหรอ ทำเป็นต้องใช้เงินด้วยเหรอ บิณฑบาตก็ล้นบาตรแล้วจะเอาอะไรอีก ทำไมต้องบวชใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ สั่งหายมันเลย เหมือนอาจารย์เบียร์พูดใช่ไหมล่ะสร้างให้หมาขี้เลื้อนเขาไปอยู่เกาขี้กากขี้ขี้เกลื่อนอยู่นั่น ศาลาก็สอนใครไม่ได้ เป็นที่อยู่ของพวกนกหนูปูปีกขี้ใจเยี่ยวใจโอ้ยไปดูเอาก็แล้วกัน นี่หลักธรรมคำสอนพุทธเจ้า ศึกษาที่ นำมาปฏิบัติที่พอได้ดีแล้วก็สอนคนอื่นที่ เห็นไหมล่ะสร้างก็สร้างพออยู่พออาศัยพอสมควรตามพระวินัยนั่นนะ จะเอาอะไรกันนักหนาล่ะเป็นพุทธพาณิชย์ได้ไง จากวัดวาอารามเป็นสถานที่ ที่สงบงบเงียบ ทำจิตภาวนาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นกลับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นี่ผมทำขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะใช่เชิงธรรมะหรือเปล่าล่ะก็จะถามพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนี่แหละ ขอโอกาสนะกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปด้วย ผมพูดให้มันสุดตามธรรมตามวินัย พอลูกศิษย์ของอาจารย์เบียร์ลูกหลานเขาโทรมาต้องการจะคุยด้วย ฟังให้มันชัดจะลูกนะ ดีที่สุดเลยที่ลูกรวมตัวกันได้ หลวงปู่หลวงตาสาธุด้วย ไม่จำเป็นลูกลูกทั้งลูกหลานดีแล้วอาจารย์เบียร์ดีแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์เบียร์ดีแล้ว แต่ก็ขอให้ดีเสมอต้นเสมอปลายนะ ไม่ใช่ว่าลาภสักการะมาเกยแล้วจะเป็นคนชั่วไป ลาภสักการะย่อมฆ่าบุรุษและสตรีผู้โง่เขลานะลูก ไม่ได้เกี่ยวกับพระไม่ได้เกี่ยวกับฆราวาสญาติโยมนะ ความเด่นดังมาเกยลาภสักการะ ความสรรเสริญเยินยอมาเกยปั๊บเพี้ยนแล้ว นั่นแหละคนยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม แต่จะเป็นอย่างนั้น เพียรพยายามให้เสมอต้นเสมอปลายรวมตัวเป็นพลังใหญ่เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาอย่าไว้หน้าใคร เอาหน้าพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของไตรภพอย่างเดียว ถ้าพระรูปไหนไม่ดีไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยก็จัดการเหมือนที่จารย์เบียร์กับลูกศิษย์พากระทำมาสาธุหลวงปู่สาธุการด้วย กันนี้เป็นกันที่เปิดอกละ ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เบียร์เข้าใจด้วย เพราะเป็นพระเป็นสมณะไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะลูกนะ ไม่อยากให้อาจารย์เบียร์บวช พออาจารย์เบียร์อย่างนั้นเลิศแล้วถ้าบวชมาไม่เป็นอย่างนั้นนะ พูดไม่ได้นะต้องระวังปากระวังกิริยาแม้แต่หลวงปู่เชียร์ก็หลวงปู่ก็เชียร์ภายนอก จนเรื่องราวระหว่างอาจารย์เบียร์กับพระปีนเสาจบลงกับพวกนั้นจบลงปั๊บหลวงปู่ก็จึงพูดเพราะว่าศิษย์ของอาจารย์เบียร์โทรมานี่คือมหาเหตุ นี่ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เบียร์เข้าใจนะลูกนะนี่ก็พ่อก็สาธุด้วยอยากเห็นพวกลูกพวกหลานรวมกันเป็นพลังใหญ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นกำลังให้กับพระพุทธศาสนาทางด้านฆราวาสญาติโยมต้องช่วยกันนะลูกนะพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือจะทะเลาะเบาะแว้งกันหลวงปู่ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาพระวินัยวัดเลย ถ้าพระรูปไหนอยู่ในพระวินัยจะไม่ทะเลาะกัน อุบาสกอุบาสิกาที่รู้พระวินัยก็จะไม่ทะเลาะกันอีกจะเห็นพระรูปนี้เป็นพระเป็นสมณะแท้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์น่ากราบหน้าไหว้เชิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญเข้าไปกราบไปไหว้เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเท่าที่จะทำได้ตามที่กำลังปัญญาของตัวเองหลวงปู่ก็เช่นเดียวกันถ้าอุบาสกอุบาสิกาคนไหนดีก็สาธุการด้วยเอาใจช่วยเพราะเราเป็นพระ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะวันนี้เปิดอกคุยกันแล้ว คุยกันในทางด้านไลฟ์สดแล้วละขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ หลวงปู่เพิ่งเอ่ยชื่อลูกหลานวันนี้แหละ หนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งหลวงปู่ก็เชียร์อยู่นั่นน่ะชื่ออะไรก็ลืมแล้วลูกศิษย์ลูกหาครูสาครนำมาเปิดให้ดูวันนั้นโอ้ก็เก่งนะอ่านั่นก็เก่งนะผู้หญิงคนนี้ก็สาธุแต่ก็ขอให้เคารพพระพุทธเจ้า เสมอต้นเสมอปลายนะขอแค่นี้ ไม่อยากเห็นความอัปปีเกิดขึ้นในใจของพวกเธอทั้งหลาย ลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอย่อมฆ่าคุณงามความดีนะลูกหลาน แต่หลวงปู่ไม่มีทาง พอก็คือพอ ดูเข้าใจหรือยัง หลวงปู่พอก็คือพอ ไม่มีคำว่าแสวงหาอีกเราจะสงเคราะห์โลกด้วยความบริสุทธิ์ สะอาดหมดจดทั้งเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายและที่สุดก่อนที่เราจะตายและไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลขอโมทนาลูกสาธุ